สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้มาตามติดติดตามยางนา อายุสี่เดือนปลูกในฤดูฝนมาดูว่าจะรอดกี่ต้นนะครับ มาสำรวจตามหมอเก่งมาเลยนะครับ นี่ครับ ต้นยางนาอายุสี่เดือนนะครับ ปลูกในตอนต้นฤดูฝนนะครับ ประมาณเดือนพฤษมิถุนายนนะครับ อันนี้หมอเก่งปลูกตอนเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงที่ฝนกำลังเริ่มตกเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ มาตามติดติดตามมาเลยนะครับ นี่ฮะ เรายังไม่เจอต้นตายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็สวยงามนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ เช้านี้หมอเก่งก็พรวนดินนะครับ หมอเก่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย แค่ดาหญ้ากำจัดวัชพืชนะครับค่อยๆทำไปนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มที่จะแตกใบอ่อนแล้วครับ นี่ครับ ต้นยางนานะครับ อายุสี่เดือนนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ใส่แค่ใจเหมือนกับไผ่กิมซุงครับพรวนดินดาหญ้าครับ เห็นไหมครับ ตามมาอีกเลยนะครับ ยังไม่เจอต้นตายเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็แหว่งๆนิดนึงครับ ตามธรรมชาติครับต้นนี้ก็สวยงามนะครับ ตามมาเลยนะครับ นู่นครับยาวเลยนะครับ หมอเก่งปลูกไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ แทรกระหว่างต้นไผ่กิมซุงนะครับ ต้นนี้ไม่โตครับไม่เป็นไรครับ เราพ่วงพรวนดินดาหญ้าออกนะครับ เห็นไหมครับ ต้นยางนาครับ นู่นยาวไปนู่นเลยนะครับ ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ เจอแต่ต้นสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็สวยงามเลยนะครับต้นนี้ก็สวยงามครับ ตามมาเลยครับ ยังไม่เจอต้นตายเลยนะครับ เอ๊ะตรงนี้ทำไมมันแหว่งแหว่งไปหญ้าทำไมรกโอ้โห ปรากฏว่าตายไปหนึ่งต้นนะครับ แถวนี้แหละครับ ต้นตายครับ ปรากฏว่าปลูกต้นยางนานะครับ ตายแค่หนึ่งต้นนะครับ จากหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับปลูกยางนาฤดูฝนครับ โอกาสรอดสูงมากก็มีแต่ต้นสวยๆนะครับ นี่ฮะน่าจะถึงเข่าแล้วครับต้นนี้ครับหมอเก่งมาปลูกตอนแรกต้นเล็กๆนะครับ เห็นสิ่งเขียวๆสวยงามแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยว หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอเก่งกลับเข้าไปทำงานที่โรงพยาบาลนะครับ วันหยุดเราก็ไม่เคยหยุดนะครับนี้ก็รอดหมดทุกต้นเลยนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ ยางนานะครับหมอเก่งปลูกต้นต้นฤดูฝนนะครับ เดือนมิถุนายนปรากฏว่า ตายไปแค่หนึ่งต้นนะครับ รอด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นยางนาของสวนหมอเก่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ